โอ้ช่วงนี้ทั้งแดด ทั้งฝุ่นทั้งควันนะครับ ยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วย PM 2.5 กลับมาเป็นเรื่องใหญ่ในบ้านเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้นฤดูร้อนแล้วนะครับ ปลายฤดูหนาวเข้าสู่ฤดูร้อนฤดูแล้งเนี่ยนะก็เป็นประจำทุกปีเลยตอนนี้นะครับ มาตรการต่างๆที่รณรงค์ก็ไม่รู้ได้ผลมากน้อยขนาดไหน แต่ถ้าดูจากรายงานสภาพอากาศ ทั้งจากหน่วยงานภาครัฐ หน่วยงานที่เชื่อถือได้นะครับ หรือแม้กระทั่งเพื่อนฝูงในโลกโซเชียลนะครับ ชัดเจนนะครับปัญหา PM 2.5 นี่สาหัสสากรรจ์นะครับ รู้สึกได้นะครับ รู้สึกได้ <laughs> หนึ่งทัศนวิสัยอันดับแรกเลยนะครับ ทัศนวิสัยไม่ดีนะครับ อันที่สองเวลาหายใจนี่รู้สึกได้เลยนะครับ แม้ว่าหลายคนหลายท่านอาจจะบอกว่ามันจะเป็นอุปทานหมู่หรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจมันแยกแยะลำบากนะครับ แถมไอ้ผลในระยะยาวต่อสุขภาพในระยะยาวนี่แหมมันก็ยังพิสูจน์กันได้ยากจริงๆนะครับ แต่ยังไงก็ต้องถ้าป้องกันได้ก็ต้องป้องกันนะครับ ถ้ามันมีฝุ่นแล้วก็ต้องป้องกันมีแมสมีอะไรบ้างนะครับ แต่ถ้ามากกว่านั้นก็ต้องช่วยกันรณรงค์แล้วก็ส่วนตัวเราเองก็ต้องไม่ไปเติมนะครับ เพิ่มความหนักหนาสาหัสให้กับปัญหาของฝุ่นอีก ก็ดูแลสุขภาพแล้วกันนะครับพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้นะครับ โอ้โหบิ๊กแมตช์นะครับ คืนนี้เลยนะครับ หงแดงลิเวอร์พูล <laughs> เปิดแอนฟิลด์ต้อนรับอิปสวิชทาวน์บิ๊กแมตช์อยู่คู่ดึกนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับสิงโตน้ำเงินครามเชลซีศึกแย่งชิงพื้นที่แชมเปี้ยนลีกนะครับ โดยตรงเลยตอนนี้เชลซีอยู่อันดับที่ 4 แมนซิตี้อยู่ที่ 5 ใครชนะก็สลับตำแหน่งกันละวันนี้นะครับ มีโอกาสที่ซิตี้ถ้าซิตี้ชนะนะครับก็แซงนะครับ ส่วนเชลซีก็ถ้าสามารถบุกไปแบ่งแต้มหรือถึงขั้นเอาชนะแชมป์เก่าได้ก็น่าจะเหนียวแน่นในอันดับที่ 4 top four อีกต่อไป ก็เป็นคู่ที่น่าสนใจนะครับ หลังเที่ยงคืนคืนนี้แฟนคลับฟุตบอล ประชากรฟุตบอลอย่างพวกเราก็พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะครับ แต่ที่พลาดไม่ได้อย่างแท้จริงสำหรับเด็กหงส์นะครับ คืนนี้หงแดงลิเวอร์พูลนะครับ เปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของม้าขาวอิปสวิชทาวน์นะครับ อิปสวิชทาวน์ที่เพิ่งจะแพ้แชมป์เก่าแมนซิตี้เมื่อนัดที่แล้ว โอ้โหนะ 6 ดอกนะ ครึ่งโหล 6 ประตูต่อ 0 นะครับ แมนซิตี้อัดม้าขาวไป 6 ดอก แหมตามฟอร์มมันดูเหมือนว่าทุกสำนักให้ลิเวอร์พูลเป็นต่อมากมายแหละนะครับ ทั้งฟอร์มการเล่นในขณะนี้นะครับ รวมทั้งเกียรติภูมิ <laughs> ความสำเร็จของสโมสรนะครับ แต่นะ เราก็ประมาทไม่ได้นะต้องบอกเด็กหงส์ก็ต้องส่งกำลังใจไปแอนฟิลด์สุดขีดเลยละวันนี้นะครับ ส่งกำลังใจไปให้พลพรรคหงส์แดง อาร์เนอร์ชล็อตนะครับ ละเอียดโฟกัส เสียงเชียร์ในแอนฟิลด์และก็จากเหล่าเดอะค็อปทั่วโลก คืนนี้ต้องส่งไปที่แอนฟิลด์นะครับ 3 แต้มเท่านั้นที่ต้องการนะครับ เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นะครับ เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ ต้อง 3 แต้มเท่านั้นนะครับ เพื่อโยนความกดดันไปให้ผู้ตามอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์รวมทั้งเชลซีและแมนเชสเตอร์ซิตี้เพราะฉะนั้นคืนนี้นะครับ 4 ทุ่มตรงเวลาในประเทศไทย หงส์แดงลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับอิปสวิชทาวน์นะครับ หงส์แดงลิเวอร์พูลปีนี้ถือว่ามาดีอย่างยิ่ง เรียกว่าแนวทางการทำทีมของอาร์เนอร์ชล็อตที่มารับไม้ต่อจากเจอร์เกนคล็อปเนี่ยลิเวอร์พูล 2.0 นี่นะมันผลิดอกออกผลตอนที่อาร์เนอร์ชล็อตมาเจียระไนต่อนี่แหละนะครับ ส่วนจะบอกว่าเป็นลิเวอร์พูลเวอร์ชัน 2.0 ต่อเนื่องจากยุคสมัยของเจอร์เกนคล็อปหรือไม่เนี่ยแม่นะ เอาลิเวอร์พูล 2.5 ดีไหมนะ เออนะ <laughs> สู้กับ PM 2.5 คืนนี้ลิเวอร์พูล 2.5 เน้น 3 แต้ม ส่งใจแฟนฟิลนะครับ คืนนี้หลังเกมพรุ่งนี้มาพบกัน มีสุขทุกคนนะครับ ดูแลสุขภาพ วันนี้สวัสดีครับ